ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันในวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ก็มานั่งคุยกับวันเรื่อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อวันนะ ก็วันนี้ยังไม่ได้ออกไปรดน้ำผักนะคะ พันทำงานแล้วเพิ่งกลับมาบ้านนะคะ ก็อาบน้ำนอนก่อนนะคะ แล้วก็มาทำวิดีโอคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ คุยกับทุกคนนะคะที่ดูวิดีโอนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูช่องของวันนะคะ วันก็ทำวิดีโอปะปนกันไปนะคะ สวนมั่งทำกับข้าวมั่ง แล้วก็คุยข่าวมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่องวันไม่ได้ช่องข่าวอ่าแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ วันแค่เอาข่าวที่วันรู้มาเอามาแชร์ให้ทุกๆคนนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับฝั่งทางอเมริกานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาคุยเกี่ยวกับตัวเลขของทางอเมริกานะคะ ว่ายอดติดเชื้อตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ อเมริกานะคะ ตอนนี้ยอดติดเชื้อนะคะ ห้าล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะคะ ณ วันนี้นะคะ วันที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คือขึ้นมาแบบรวดเร็วมากเลยนะ จากหลังจากอ่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วยังเป็น สี่ ล้านอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ ห้า ล้านกว่าแล้วนะคะ และ ห้าล้านสองแสนกว่านะคะ รัฐที่จำได้ไหมคะ คลิปสองคลิปอาทิตย์ที่แล้วนะวันยังลงอยู่เลยว่า สี่ รัฐนะคะ ที่ตัวเลขที่ประมาณ สี่แสนกว่า ตอนนี้นะคะ สี่ รัฐที่วันเคยกล่าวมานะคะ แคลิฟอร์เนียนะคะ ฟลอริดา เท็กซัสนะคะ นิวยอร์กนะคะ ตอนนี้ ห้าแสน up นะคะ นิวยอร์ก อ่า นิวยอร์กหล่นลงไปอันดับที่สี่นะคะ สี่แสนกว่า แต่ว่าอันดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นแคลิฟอร์เนียนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหก รายนะคะ แล้วก็ฟลอริดานะคะ ฟลอริดา ห้าแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายนะคะ เท็กซัสนะคะ เท็กซัสตอนนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม รายนะคะ นิวยอร์กอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า รายนะคะ แล้วก็รัฐต่างๆที่ลงไปก็จะมีจอร์เจียนะคะ จอร์เจียก็ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะคะ อิลลินอยส์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่ารายนะคะ นิวเจอร์ซีย์นะคะ นิวเจอร์ซีย์มีวันมีเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ มีอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ประมาณหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ ที่เป็นเพื่อนต่างชาตินะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะคะ อาริโซนา หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสาม รายนะคะ แล้วก็มีนอร์ทแคโรไลนาเนาะ ก็ระดับแสนสามหมื่นเจ็ดพัน up นะคะ คือแต่ละรัฐเนี่ยนะคะ ตัวเลขแสน up นะคะ แล้วก็สี่รัฐที่วันกล่าวถึงที่มีอันดับต้นๆนะคะ ห้าแสน up นะคะ ก็คือยอดมันเร็วมาก ยอดมันขึ้นแบบพรวดพรวดพรวดมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า ตอนนี้ใช่ไหมที่วันเคยคุยอะเนาะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนทางฝั่งอเมริกาแล้วคนมันไป enjoy ข้างนอกเยอะนะคะ แล้วก็ คนบางกรุ๊ปก็ไม่ใส่หน้ากาก ไม่ คุยกัน ไม่ห่างกันประมาณหกฟุตนะคะ ไม่มีการ เว้นระยะห่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันติดง่าย คนก็ไปเที่ยวทะเลนะคะ เที่ยวเยอะ แล้วก็ ระยะห่างไม่ห่างกันนะคะ ก็เลยแบบติด ติดกันแบบ คือเอาง่ายๆ คนออกไปข้างนอกเยอะนะคะ คนไม่ ก็อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่เห็นนะคนไม่ค่อยทางนี้นะคะ มีคนเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง บางคนก็ไม่เชื่อเลยนะคะ อย่างเช่นเมื่อวานนะคะ วัน วันไปเมื่อวานใช่ไหมคะ วันไปซื้อของ ที่ วอลมาร์ทนะคะ ง่ายๆ ไปกับแฟนเพราะว่าวันเลิกงานบ่ายสามมันรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไป คือการช้อปปิ้งตอนนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ ไม่ได้ enjoy shopping เหมือนแต่ก่อนนะคะ ไม่ได้ไปไปเดินระเหยแบบไปเดินแบบเอื่อยๆแบบ enjoy กับการช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้คือเราไปไปซื้อของเนี่ยเราไปแบบ ซื้อของเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีนะคือมีรายการเราจับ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 เราเช็คของเรากลับบ้านนะคะ แต่เมื่อวานนะพอสังเกตเห็นนะคะ วัน โมโหนะ จะบอกว่าโมโหแบบคนฝั่งนี้นะ ทำไมยอดติดมันเยอะมากมันพุ่งอย่างเร็ว ก็เพราะเป็นคนปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันจะเล่าให้ฟัง คือวอลมาร์ทนะคะ ตามห้างใช่ไหมเขาที่วันเมืองที่วันไปซื้อของนะ เขาจะมีประตู ให้คนเข้านะคะ ประตูเดียวนะคะ คุณก็จะเข้าแถวใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนใส่หน้ากากนะคะ เข้าไปในห้าง เข้าไปในวอลมาร์ท เพื่อจะไปซื้อของ คือพนักงานเขาก็จะ ยืนนะคะ เช็คว่าใครใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากนะคะ ก็ เท่าที่วันสังเกตนะคะ คือทุกคนอะใส่หน้ากากนะคะ เดินเข้าไปในห้าง แบบโอ้ดีใจมากเลยทุกคนทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเราก็ใส่เขาก็ใส่อะไรประมาณนี้นะคะ คือทุกคน ปฏิบัติตามกฎที่เขาขอนะคะแต่พวกห้างพวก store ขออะไรเงี้ยนะคะ ก็ทุกคนใส่เราก็โอเค ชื่นใจ เข้าไปข้างในนะคะ เดินไปสักพักหนึ่งวันก็ซื้อของกาแฟนะ รีบๆเผอิญไปเห็นประมาณหลายคู่อยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ใส่หน้ากากนะคะ วันก็เลยถามแฟนว่า ทำไมเขาไม่ใส่หน้ากากวะเข้ามา ซื้อของแล้วทำไมพนักงานให้เขาเข้าไปข้างใน อ่า ห้างเพื่อจะไปซื้อของนะ วันก็คุยกับแฟนนะ แต่แฟนมันยังไม่ตอบนะ เราก็รีบรีบซื้อของเสร็จแล้วออกมาข้างนอกใช่ไหมคะ มันก็เลยถามว่าทำไมเธอไม่ตอบฉันว่าทำไมเขาไม่ใส่หน้ากาก ทำไมพนักงาน ให้คนเข้าไปในนั้นเพื่อจะไปซื้อของในเมื่อเขาไม่ได้ใส่หน้ากาก เพราะ มีกฎว่าให้ใส่หน้ากากอะไรประมาณนี้นะคะ แฟนมันก็เลยบอกว่า เขาใส่นะคะ เขาใส่ตอนเข้าไป นะคะ แต่พอเข้าไปข้างในห้างนะคะ คนประเภทนี้เอาหน้ากากลงนะคะ ในตอนที่ช้อปปิ้งซื้อของอะนะคะ เอาหน้ากากลงแล้วก็คุยแล้วก็ซื้อของกันไปเรื่อยนะ มีหลายคู่อย่างนั้นเลย วันเห็นมันรู้สึกว่าอะไรวะเนี่ย คนทำพวกเนี้ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะ วันก็ คือโมโหนะก็คุยกับแฟนแล้วแฟนก็บอกว่า พวกนี้นะต้องให้ ต้องให้ออกกฎแบบแข็งกว่านี้นะ มันถึงจะรู้สึก จะต้องให้มีการปรับแบบให้ทางห้างปรับหรือทาง ทางเมืองปรับหรือ state ปรับให้มากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ คือ จริงๆนะเขาใส่หน้ากากเข้าไปเขาก็ไม่น่าจะถอดออกรีบ ซื้อรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ค่ะ พอเข้าไปข้างในนะคะ เขาใส่ตอนเข้านะคะ เพื่อจะให้พนักงานเห็นว่าเขาใส่เขาถึงจะได้เข้าไปซื้อของ พอเข้าไปเท่านั้นอ่ะ เขาเอาหน้ากากลงนะคะ แล้วก็เดินซื้อของ โอ้ยเห็นแล้วโมโหมากเลยนะวันอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงกับแฟน แฟนเราแฟนวันก็โมโหวันก็โมโหก็ พอออกมาได้เราก็ลากไม่รอด คือแบบ มันทำนี่นี่แหละทำไมว่าทำทำไมยอดมันพุ่งขนาดนี้ เพราะว่าคนมันเป็นแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบว่าบอกแฟนว่าเฮ้ย คนเราเนาะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็ เงี้ยค่ะ คนฝั่งนี้มันเป็นแบบนี้นะคะ วันก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ วันก็ไปทำงานใช่ไหมคะ <coughs> อ่าอันนี้เราอ่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังนะคะ ไปทำงานนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคือบอสใหญ่ของที่ทำงานนะคะ เขามี เอ่อ vacation ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วเขาเพิ่งกลับมาวันจันทร์นี้ เสร็จแล้ววันก็นั่งอยู่ อ่าที่ อ่า ห้องดินเนอร์นะคะ ก็ไปเอาอ่า น้ำแข็ง กับ เครื่องดื่มนะคะ มันก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ แล้วก็มีเพื่อนมันก็นั่งอยู่ด้วย แต่เราก็มีเว้นระยะห่างแต่เราไม่ได้ใส่หน้ากากตอนที่เราเข้าไป เพราะว่าเราคิดว่าเราอ่า อยู่ในที่ทำงานแล้วเรากำลังจะกินน้ำอ่ะนะ ทีนี้เจ้านายเห็นเนาะ เจ้านายก็มาบอกว่า ถ้าดื่มน้ำเสร็จแล้วให้ใส่หน้ากากเลย อย่า อย่าคุยกันแบบไม่ใส่หน้ากากนะ เขาก็พูดกับวันอย่างนี้ว่าโอโอเค คือวันแค่เข้ามากินน้ำอะไรเงี้ยเขาเขาเข้าใจแต่เขาบอกไว้ว่าถ้ากินน้ำดื่มน้ำเสร็จแล้ว you ต้องใส่หน้ากากนะ แล้วก็เว้นห่างกันหกฟุตนะ เดี๋ยวจะมีประชุมเขาก็บอกอย่างเงี้ยนะคะบอกโอ้โอเค ปกติแกก็จะไม่พูดแบบนี้นะคะ ก็จะเราก็จะไม่มีอะไรนะคะ แต่วันนี้เขามีแบบ mention ว่าโอเค ต้องใส่หน้ากากนะ เวลาพูดต้องให้ห่างกันหกฟุต แต่ต้องใส่หน้ากากประมาณนี้นะคะ ก็แบบนะอ๋อโอเค ทีนี้สิบโมงเอ้ยสิบโมงเช้านะคะ เราก็มีประชุมทุกคนเข้ามาประชุมกันนะคะ ก็แกก็ประกาศเลยนะ เขาบอกโอเค ใครจะเชื่อไม่เชื่อหรืออะไรก็ช่างณเวลาตอนนี้ ทุกคนต้องใส่หน้ากาก ทุกคนต้องเว้นระยะห่างหกฟุต แล้วก็ไม่จำเป็นอย่าออกนอก state ไม่จำเป็น <coughs> ไม่ต้องไปซื้อของบ่อยๆ คือเขาพูดแบบหนักหน่วงมากนะคะ เสร็จแล้วแกก็บอกว่า <coughs> ตึกอีกตึกหนึ่งนะคะ ที่บ้านพักคนชรานะคะ ตึกหนึ่งมันจะเป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนโรงแรมนะคะ แต่เป็นในเครือบริษัทเดียวกันที่วันทำอยู่นะคะ คนในนั้นนะคะ เป็น staff เนี่ยนะคะผลตรวจเป็น positive นะคะ เป็นโควิดนะคะ แล้วก็มีพนักงานที่ตึกวันสามคนนะคะ ที่ไปกินข้าวเที่ยงกับคนคนนั้นนะคะ แล้วไม่ได้ใส่หน้ากากเกิน สิบห้า นาทีในการกินข้าวร่วมร่วมกันนะคะ เขาเลยให้พนักงานในตึกที่วันทำงานอยู่นะคะ สามหรือสี่คนเนี่ยค่ะ ควอรันทีนที่บ้าน สิบสี่ วัน และแล้วก็แล้วก็บวกอีกอาทิตย์หนึ่งไม่ให้มาทำงาน วันก็เลยบอกโหตายแล้วสิ ใครวะ ก็นึกในใจนะทุกคนว่าเราเคยไปคุยกับเขาไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าสามหรือสี่คนที่ตึกวันที่เขาไปกินข้าวกับคนในตึกโน้นน่ะนะคะอ่าไม่ได้มีผลตรวจเป็นโควิด แต่เขาก็ต้องควอรันทีนสิบสี่ วันนะคะอ่าบอสจะเขาก็ไม่ให้มาทำงานเลยนะคะ ก็อยู่บ้านไป และไอ้คนที่ทำงานที่ตึกนั้นนะคะ เขาไม่ให้ออกจากตึกเลยนะคะ แล้วทุกคนที่ทำงานในวันนั้นและอาทิตย์นั้นต้องกลับมา อยู่ที่ตึกนั้นใช้เวลาก็คืออาศัยอยู่ที่ตึกนั้นประมาณ สิบสี่ วัน และก็อีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้ออกจากตึกนั้นไปนะคะ คือเขาไม่ให้ใครออกเข้าออกนอกอ่า นอกในเข้าออกนอกในในตึกนั้น แล้วก็คนข้างในก็ไม่ให้ออกคนข้างนอกก็ไม่ให้เข้านะคะ ตอนนี้ที่ตึกนั้นนะคะ วันก็เลยหุยตายแล้ว ทีนี้ที่ตึกวัน ตอนนี้เขาก็เลยแบบกากบาทอีกเลยหกฟุตหกฟุตนะคะ ตอนนี้กลายเป็นจริงเป็นจังมาก เพราะว่า <coughs> บอสมันว่า ใครไม่เชื่อ หรือจะไม่ยังไงณสถานการณ์อย่างนี้ you ต้องใส่หน้ากาก you ต้องทำอย่างนี้ ไม่จำเป็นไม่ให้ออกนอก state อยู่ที่นี่แหละ ไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปไหนเลย ตอนนี้นะคะ ที่นี่มันมี state อ่า state เขาเรียกอะไร แฟร์นะคะ งานแฟร์เขาบอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องไป รู้ไหมว่าเธอทำงานที่ อ่า พวก อ่า แกบอกว่า รู้ไหมว่าพวกเราทำงานที่ไหน คนที่นี่ต้องการความปลอดภัย คุณไป ไปเที่ยวหรือไปออกนอก state เนี่ย เวลาคุณกลับมา คุณอาจจะเอาอะไรมาให้คนที่อยู่ในบ้านพักคนชราที่เราทำงานอยู่ ซึ่งไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ แกก็ขึ้นแบบ แบบจริงจังมากนะคะ วันก็เออ มันก็จริงของแกเนาะ เราทำงานที่นี่ ถ้าเราก็อด แกก็บอกว่าอดทนอีกหน่อย แล้วก็ปีหน้าอาจจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันก็เลย คือคนที่ประชุมอ่ะก็เยอะนะคะ วันก็เลยถามว่า อ่า เราจะหยุดไม่ให้ อ่า ครอบครัวมาเยี่ยม อ่า ญาติที่นี่ไหม เพราะว่าปกติตอนนี้เขา เขาอนุญาตให้คนมาเยี่ยม อ่า พ่อแม่หรือแบบปู่ย่าตายายที่บ้านพักคนชรานะคะ อ่า เจ้านายวันก็บอกว่า อาจจะใน future เพราะว่าตอนนี้นะคะ เขาให้อนุญาตให้มาเยี่ยม แต่เขาไม่ได้ให้เข้ามาในตึกนะคะ คือคุณต้องเอาคนที่อยู่ที่บ้านพักคนชรานะคะ ถ้าเกิดครอบครัวนี้มาเยี่ยมคนนี้ก็เอาคนนี้ออกไปที่นอกตึก แต่ใส่หน้ากาก แล้วก็คนที่เข้ามาจะมาเยี่ยมต้องมาใส่ ต้องใส่หน้ากากคุยกันนะคะ ไม่ให้ แล้วก็ไม่ให้ใกล้กันนะคะ ณ ตอนนี้วันก็เลยถามแกว่า แล้วเราจะ ทำไมเราไม่หยุดให้ Family เข้ามาเยี่ยม เอาไว้ให้สถานการณ์มันดีกว่านี้ก่อน แล้วเราค่อยเปิดให้คนเข้ามา ถึงแม้จะไม่ได้ให้เข้ามาในตึก แต่ก็ค่อยค่อยเอามาในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นกว่านี้มันจะดีไหม เพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงอยู่ดี เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เอ่อ ครอบครัวที่มาเยี่ยมเนี่ย ไม่รู้เขาไปไหนมาไหนมาบ้างใช่ไหมคะ ทีนี้แกก็บอกว่าเราอาจจะคุยกันใน future เพราะว่าตอนนี้เขาครอบครัวไม่ได้เห็นหน้าปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่มานานแล้วเขาก็อยากให้มาเจอกันนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันคิดว่าเขาน่าจะยกเลิกไม่ให้คนมาเยี่ยมนะ น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นอะวันว่า ก็วันนี้นะคะมันก็เออคือแบบเป็นจริงเป็นจังมากนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านพักคนชรานะคะ ก็คือ business ก็คือ over นะคะ ถ้ามีโควิดเข้ามาในในบ้านพักคนชราเนี่ยนะคะ เจ๊งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามีแต่คนแก่ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าติดก็คือพรวดเดียวจบเหตุเลยนะคะ แล้วก็แกก็บอกว่าเธอจะเอาอย่างนั้นไหมล่ะ ถ้าเกิดมาครั้งเดียวนะคะ ไปเลย คนที่จะเข้ามายึดนี่ก็คือเป็นการ์ดทั้งนั้นนะคะ การ์ดเขาจะอยู่รอบตึกเลยนะคะ จะเขาจะไม่ให้ใครเข้านะคะ คนก็จะไม่มีงานทำอะไรประมาณ เขาก็พูดถึงพูดถึงประมาณนั้นเลยนะคะ มันก็ มันก็จริงของเขานะวันก็เคยบอกอ่า ตั้งแต่มันเกิดโรคแรกๆแล้วนะ ตั้งแต่มันมีไวรัสมาใหม่ๆนะ วันก็เคยบอกกับอ่าเอ่อเจ้านายวันนะ supervisor วันว่าทำไมเราไม่ล็อกดาวน์ จากนั้นเขาก็แบบเริ่มล็อกดาวน์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทางทางที่วันอยู่นะคะ วันก็เอามาแชร์มาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ที่ที่วันอยู่นะคะ ที่ทำงานวันแล้วก็ทำไมยอดติดเชื้อมันพุ่งขนาดนี้ก็เพราะว่าคนมันไม่ค่อยเชื่อฟังน่ะ มันอย่างที่เห็นเห็นน่ะนะวันว่า บางคนเขาก็ใส่นะ ส่วนมากใส่แต่อีที่คนไม่ใส่นะสิมัน มันพูดยากอะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าเพิ่งเบื่อวันนะ วันก็จะทำวิดีโอพูดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะทางฝั่งอเมริกานะคะ ทั้งเงินเยียวยาเป็นดราม่าทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันจะมาต่อเรื่องเงินเยียวยานะคะ รอบที่สองว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันแค่เอาข้อมูลที่วันพอรู้มาแชร์เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทุกคนที่สนใจในเรื่องที่วันคุยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้วันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยววันจะเอาข้อมูลที่น่าจะเป็นอะไรดีๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย